มาเปปิดตาปลาโป่งกันใครปลาโป่งถูกนะคนนั้นชนะนะจ๊ะมาเลยจ้า
โอ้ ปั๊บโอ้
อย่าเลี่ยนจ้ะ เอาลูกดอกค่ะ ปิดตาถ้าได้ยินเสียงนกหวีดก็คือปลาเลยนะ
จ้า
โว้ ไม้โดนจะไม้โดนโดน ไม้โดนจะไม้โดนโดนยายแปรมา กรรมการวางจ้ะ ว้าว
โอ้ย
เจ้าขึ้นรุนแรงค่ะ
โอ้แม่นมาก <laughs> จ้ะ
ยายเลี่ยนมาจ้ะ ปิต้า
เดี๋ยวเด้อ หัวกรรมการเด้อ
บ่คือปิงปองเด้อ
ป๊า
เกียบสวยสวย
ด พูดแล้วพูดแล้ว
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ ยายแปรมาจ้า
โอ้ย โอ้ยปีโตน เจ็บปี
โอ้ยเรายายแปรเอ้ยเจ้ากระไร
เธอเนี่ยเจ็บปี
ฟังเสียงนกหวีดนะคะ
ค่ะ
อุ้ยแม่นมากแม่นมากมือฉมังคักๆเลย
ป๊า ด
ไหนบอกว่าง่ายจ้ะมาจากยายเลี่ยน
ง่ายๆแต่กินยาก
เดี๋ยวนะ
เอามันได้เด้อเรียน
จ้ะ
มามาประจำจุดก่อนเดี๋ยวมาจำตำอีปีโอเคพี่ต้า
โอ้ยนอคือสิกินยากแต่นอเฮาบัดนี้
อะไร
ฟัง
โอ้
ว้าว
ยสวย
โอ้ <laughs> ไกลกันว่ะ
มาจะยายแปรยายเฝ้าเจ้ายายเฝ้าปิดตาเจ้ากระยางมาก่อนแน่
ข่อยฮู้แล้ววางหัน
ยายอันนี้
เอาเรียนฟักนะ
เตรียมตัว
จะแม่นหลอกข่อยคักเนี่ยเนาะแล่นทั้งนั้นแล่นทั้งนี้กรรมการก็ได้ เอาดีๆได้เรียนบ่ได้กินได้ข่อยเหลียวเบิ่งอยู่นี่
ปิต้า กรรมการจ้ะ
พูดฟังเสียงแล่นรถ
โอ้ย ไกลไกลจ้ะ
เดี๋ยวข่อยอ่านใจกรรมการก่อน ไปใส่ฟังแย่งหูฟังกันนะ
วางเลยจ้า
พูดแล้วเพื่อน เพื่อนรอเขา
ว้า
สิล่อคอยไปซ้ายสิล่อคอยไปซ้ายตำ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 
มือแม่นมาเลย
แม่นได้เล่นอ้อมอยู่อย่างสีเพิ่นล่อเขา
มือจะมังคือเก่งแท้โอ้โหโหเก่งมากเลยเธอเนี่ย ไปเอาให้ได้นะจ๊ะ
แปวแดวแดวแด
ยังไม่มาเลย
ไปเล่นแดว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 มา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 หน่อยมาหน่อยดิจานห้าร้อยจานห้าร้อย ห่วงกัน
งาไขว่แทงตานะ
ห่วงจันว่าตุ๊ดแตกได้หาสิบบาทเศร้าห่วงแล้วเลี่ยนห่วงเอาลวด
มายายเลียดจ้ะ
ตึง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 
ได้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  บ่ได้จักบาท
ไม่เป็นไรค่ะยายแปรโอกาสครั้งสุดท้ายมา
ให้ได้นะ ให้ได้นะ เอาให้ได้นะพันมาพันมาห้าร้อยมาเด้อพันมาพัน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